จะไปกินข้าวที่ร้านอาหารหรือไปกินข้าวนอกบ้านอาหารตามสั่ง ก็พบว่าปัญหากับข้าวนั้นไม่ถูกปาก โดยเฉพาะข้าว ถ้าจะให้กินดีนั้น เราจะต้องหุงเองที่ การหุงข้าวนั้นไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่จะหุงข้าวในหนึ่งหม้อให้ได้สามรสชาติ เป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นวันนี้โค้ชเคิลจะมาสอนการหุงข้าวให้ได้สามรสในหนึ่งหม้อ เริ่มจากการใช้วัตถุดิบข้าวที่มาจากอำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาทประเทศไทย ก่อนอื่นนั้นโค้ชเคิลเป็นคนที่กินข้าวค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นโค้ชเคิลก็จะหุงในปริมาณที่เพียงพอในสำหรับมื้อเย็นของวันนี้ นั่นก็คือหุงด้วยกันสองถ้วยครึ่งตวงนั่นเอง ใส่ลงไปเลยจ้ะให้เต็มที่ การที่จะหุงข้าวให้อร่อยนั้น เราก็ต้องเริ่มจากการซาวข้าวด้วยน้ำประปาที่สะอาดที่ส่งตรงมาจากเทศบาล เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีการซาวข้าวให้ดี ข้าวจะได้ออกมานุ่ม เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความละเอียดอ่อนในการซาวข้าว ซาวข้าวด้วยความเบามือ จะทำให้ข้าวนั้นออกมาเหนียวนุ่มได้รสชาติตามที่เราต้องการกันเลยจ้า หลังจากที่เราซาวข้าวเรียบร้อยแล้วนั้นนะครับ เราก็จะใช้น้ำแร่จากธรรมชาติ จากเทือกเขาคิริมาจาโร ซึ่งเป็นแหล่งน้ำจากธรรมชาติ จากแถบประเทศแทนซาเนีย แถบแอฟริกา ใกล้ๆประเทศเคนยา นะครับ ใส่ให้พอดี สำหรับโค้ชเคิลนั้นชอบข้าวที่เหนียวนุ่ม หลังจากนั้นเราก็เริ่มวัดด้วยการใช้นิ้วเรานี่แหละในการวัดน้ำ หลังจากที่เราวัดปริมาตรน้ำให้พอดีแล้วนั้น เราจะต้องทำการเช็ดอุปกรณ์อบข้าว ให้มีความพร้อมในการที่จะขึ้นเข้าไปอบในเตา เพราะมิฉะนั้นแล้วจะทำให้วงจรไฟฟ้านั้นลัด ทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องดูแลเรื่องนี้อย่างเป็นพิเศษ หลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมทำการตั้งอุณหภูมิเตาอบให้ได้องศาที่พอดี นั่นก็คือ ห้าพัน องศาเซลเซียส โดยเฉพาะการที่เราหุงข้าวนั้น ความร้อนจะต้องไม่ร้อนเกินไป หรือไม่เย็นเกินไป เราจึงจะได้ข้าวที่สุกพอดิบพอดี หลังจากที่รอมา ห้า วัน ข้าวของโค้ชเคิลนั้น ก็ได้หุงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย สุกน่ารับประทานที่สุด เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับว่า ข้าวที่หุงมาทั้งหมด ห้า วันด้วยความร้อน ห้าพัน องศาเซลเซียสนั้น มีความนุ่มและอร่อยอย่างไร